คุณผู้ชมครับ นี่คือข่าวใหญ่ที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยรอคอย ทีม Trident ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า เติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ นักขับดาวรุ่งชาวไทยวัย ยี่สิบ ปี จะลงทำการแข่งขันในรายการ เอฟ ไอ เอ Formula ทู เป็นครั้งแรกในสนามสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ณ สนามยาสมารีนาเซอร์กิตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ การเดบิวต์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาในซีรีส์ที่เป็นบันไดขั้นสุดท้ายสู่ฟอร์มูล่าวัน แต่ยังเป็นการอุ่นเครื่องครั้งสำคัญ ก่อนที่เขาจะลงแข่งขันเต็มฤดูกาลกับทีมชั้นนำอย่าง เอ อาร์ ที Grand Prix ในปี สองพันยี่สิบหก ทัศนพลได้แสดงความรู้สึกต่อโอกาสครั้งสำคัญนี้ว่า ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ลงแข่งในสนามสุดท้ายของ เอฟ ไอ เอ Formula ทู Championship กับทีม Trident Motorsport มันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยม และผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ผมตั้งตารอที่จะใช้ประสบการณ์ในสุดสัปดาห์นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับฤดูกาลหน้า คำกล่าวของเขาไม่เพียงแต่สะท้อนความตื่นเต้น แต่ยังบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นที่จะใช้ทุกนาทีในสนาม เพื่อเรียนรู้และพัฒนาฝีมือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของนักแข่งที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก การเดินทางของดาวรุ่งชาวไทยผู้นี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ และนี่คือบทวิเคราะห์เส้นทางสู่ เอฟ ทู ของเติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ ในโลกของมอเตอร์สปอร์ต เส้นทางอาชีพของนักแข่งในรายการระดับเยาวชน คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงถึงความสามารถ ความสม่ำเสมอ และความพร้อมที่จะก้าวสู่การแข่งขันที่สูงขึ้นสำหรับทัศนพล เส้นทางใน เอฟ ไอ เอ Formula ทรี ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุด เส้นทางของเขาเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสี่ กับทีม เอ ไอ เอ็กซ์ Racing ซึ่งเขาได้สร้างผลงานน่าจดจำด้วยการคว้าอันดับ สอง ที่สนามฮัมกาโรริง แต่เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เขาย้ายมาอยู่กับทีม Campos Racing และได้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่แท้จริง แม้จะเริ่มต้นฤดูกาลอย่างทุลักทุเลด้วยปัญหาทางเทคนิคและอุบัติเหตุในสนาม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟตัดที่อิโมลา หรือการไร้แต้มที่บาเรนและโมนาโกก็ตาม แต่ทัศนพลก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ และพัฒนาการที่ก้าวกระโจนในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลจนสร้างผลงานอันโดดเด่นที่กลายเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ผลงานที่โดดเด่นที่สุดในฤดูกาล เอฟ ทรี ปี สองพัน ยี่สิบห้า สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่คว้าชัยชนะในการแข่งขัน เอฟ ไอ เอ Formula ทรี ในรายการ Sprint Race ณ สนาม Silverstone ประเทศอังกฤษ ตอกย้ำความสามารถด้วยการคว้าชัยชนะเพิ่มเติมใน Sprint Race ที่สนามฮังการโรริง และที่สำคัญคือชัยชนะใน Feature Race ซึ่งเป็นการแข่งขันหลักณสนามมอนซาประเทศอิตาลี ที่ได้รับสมญานามว่า Temple of Speed ด้วยฟอร์มการขับที่ร้อนแรงและสม่ำเสมอในช่วงท้ายฤดูกาลทำให้เขาจบฤดูกาลในอันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลก จากนักแข่งทั้งหมดกว่า สามสิบ คน ผลงานที่น่าประทับใจนี้เองที่ไปเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่อย่าง เอ อาร์ ที กรองปรี ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะทีมที่ปั้นแชมป์โลก เอฟ วัน มาแล้วมากมาย จนนำไปสู่การเซ็นสัญญาเพื่อลงแข่งขัน Formula ทู แบบเต็มฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบหก แต่ก่อนที่การเดินทางครั้งใหม่จะเริ่มต้น โชคชะตาก็ได้มอบโอกาสให้เขาได้สัมผัสเวที เอฟ ทู เร็วกว่ากำหนดกับทีม Trident ในโลกของมอเตอร์สปอร์ตที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความเร็ว จังหวะและโอกาสคือสิ่งสำคัญไม่แพ้ฝีมือ การเดบิวต์ก่อนกำหนดของทัศนพลเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ โดยทีม Trident ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด และอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนประเภททีม ด้วยคะแนนเพียง สอง แต้ม ได้ประกาศแยกทางกับนักขับชุดเดิมก่อนจบฤดูกาลทำให้มีที่นั่งว่างสำหรับสนามสุดท้ายที่อาบูดาบีอย่างพอดิบพอดี จีอาโกโม ริชชี่ ผู้จัดการทีม Trident ได้กล่าวถึงการตัดสินใจครั้งนี้ว่า เรายินดีที่ได้ทัศนพลอินทรภูวศักดิ์มาลงแข่งในสนามสุดท้ายของฤดูกาล ผมถือว่าเขาเป็นหนึ่งในนักขับที่มีพรสวรรค์ที่สุดที่เราได้เห็นใน เอฟ ไอ เอ Formula ทรี ปีนี้ เราเคยมีโอกาสได้เห็นทักษะของเขามาแล้วในรายการมาเก๊ากลางปรี ซึ่งเขาพิสูจน์ได้เห็นถึงความเร็ว และความสามารถในการแข่งขันได้ทันที แม้ว่าเขาจะเพิ่งเดบิวต์ในประเภทนี้ แต่ผมมั่นใจว่าเขาจะทำผลงานได้ดีที่ยาสมารีนาเซอร์กิตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ การร่วมงานครั้งนี้จึงเป็นสถานการณ์ที่ win-win สำหรับทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริง สำหรับทัศนพล เขาจะได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าในการขับรถ เอฟ ทู เรียนรู้การทำงานของทีม และทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมการแข่งขันจริง ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยให้เขาได้เปรียบในการเตรียมตัวสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ส่วน Trident ก็ได้นักขับฝีมือดีที่มีโมเมนตัมจากการคว้าชัยชนะใน เอฟ ทรี มาช่วยเสริมทัพและเก็บข้อมูลสำคัญสำหรับอนาคตในสนามสุดท้ายของปี แฟนๆ คิดว่าประสบการณ์ในสนามยาสมารีนาสุดสัปดาห์นี้ จะช่วยให้เติ้นปรับตัวเข้ากับความท้าทายในฤดูกาลหน้าได้เร็วขึ้นแค่ไหน แน่นอนครับว่าการก้าวจาก เอฟ ทรี สู่ เอฟ ทู มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือบททดสอบที่นักแข่งทุกคนต้องเผชิญหน้าเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เอฟ ไอ เอ Formula ทู ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่คือด่านพิสูจน์ฝีมือที่สำคัญที่สุด ก่อนที่นักแข่งจะมีโอกาสได้รับ Super License เพื่อก้าวขึ้นสู่ Formula วัน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของวงการมอเตอร์สปอร์ต ความท้าทายในซีรีส์นี้แตกต่างจาก เอฟ ทรี อย่างสิ้นเชิง ทั้งในด้านสมรรถนะของรถยนต์ การจัดการทรัพยากร และระดับการแข่งขันที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นใน เอฟ ทู น่าเห็นได้ชัดเจนที่สุดในเรื่องกลยุทธ์การแข่งขัน โดยเฉพาะในการแข่งขันหลักที่มีกฎบังคับให้ต้องมีการเข้าพิทอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และที่สำคัญคือนักแข่งต้องใช้ยางสำหรับพื้นแห้งถึง สอง สเปคที่แตกต่างกันใน race เดียวกัน ซึ่งเพิ่มมิติการวางแผนกลยุทธ์และการบริหารจัดการยางให้ซับซ้อนขึ้นอย่างมหาศาล และเป็นปัจจัยสำคัญที่ตัดสินแพ้ชนะได้เลยทีเดียว ในสนามสุดท้ายที่อาบูดาบี ทัศนพลจะต้องเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้ เป็นครั้งแรกในสภาพแวดล้อมการแข่งขันจริง การได้ลงแข่งจริงในสนามนี้จึงมากกว่าการทดสอบ เพราะมันคือการเรียนรู้ภายใต้แรงกดดันจริง ทั้งการบริหารจัดการยาง การวางแผนกลยุทธ์พิทสต็อป และการต่อสู้กับนักแข่งระดับหัวกะทิ นี่คือบทเรียนล้ำค่าที่จะส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก อย่างไม่ต้องสงสัย การปรากฏตัวของทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ในเวทีระดับโลกอย่าง Formula ทู มีความหมายมากกว่าความสำเร็จส่วนตัว การก้าวขึ้นสู่ เอฟ ทู ของทัศนพลได้จุดประกายความหวังครั้งสำคัญให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยอีกครั้ง และปลุกความฝันที่จะได้เห็นนักขับสัญชาติไทยคนแรกในเวทีฟอร์มูล่าวันให้ใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะ ความสำเร็จของเขาเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยกำลังเติบโต และสามารถผลิตนักแข่งที่มีศักยภาพ พอที่จะแข่งขันในระดับนานาชาติได้อย่างแท้จริง เขากำลังจะเป็นทูตและแรงบันดาลใจที่จะจุดประกายความฝันให้กับนักแข่งรุ่นใหม่ๆ ในประเทศไทย ให้เชื่อมั่นว่าพวกเขาก็สามารถก้าวไปสู่จุดสูงสุดของวงการได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่แฟนกีฬาความเร็วชาวไทยทุกคนภาคภูมิใจ คุณคิดว่าอีกกี่ปีเราจะได้เห็นธงชาติไทยพบกสะบัดบนโพเดียมฟอร์มูล่าวัน ร่วมส่งกำลังใจให้เติ้น ทัศนพลในการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ไปด้วยกัน การลงแข่งขันกับทีม Trident ที่ยาสมารีนาคือการอุ่นเครื่องที่สมบูรณ์แบบ และเป็นเหมือนบทนำของหนังสือเล่มใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น เพราะการเดินทางที่แท้จริงของเติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ในฐานะนักแข่ง เอฟ ทู เต็มตัวกับทีม เอ อาร์ ที กรองปรีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในฤดูกาล ส องพันยี่สิบหก เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันก็เปี่ยมไปด้วยโอกาสอันยิ่งใหญ่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่น่าจับตามองที่สุด บทหนึ่งในประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ตไทย ที่แฟนไทยทั่วประเทศต้องร่วมกันส่งแรงใจเชียร์อย่างสุดกำลัง